สีสัน จัดจ้าน ชามใหญ่ หอมน้ำซุปค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันอีกแล้วค่ะ เย็นตาโฟ เส้นหมี่ค่ะ จัดจ้าน ชามใหญ่ ชามนี้ 40 บาทค่ะ สีสันนะคะ น้ำเย็นตาโฟเข้มข้นค่ะ ร้านจะอยู่แถวแถวซอยเนินพลับหวานนะคะ กลิ่นหอมเย็นตาโฟค่ะ น้ำซอส วันนี้มาชามหนึ่งเลยค่ะ เป็น เส้นเล็กน้ำใส ชามใหญ่ค่ะ ชามใหญ่แบบจุกๆเลย ชามละ 40 บาทค่ะ หอมน้ำซุปค่ะ หอมน้ำซุปมากเลยค่ะ ถ้าเป็นเส้นเล็กมีหมูแดงนะ ลูกชิ้นหมู มีเกี๊ยว มีหมูสับ ค่ะ ก็นั่งทานไปนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศข้างถนน นะคะ นี่ค่ะร้านเขา ไปค่ะทุกคนทานด้วยกันนะคะ อันนี้ไม่ปรุงค่ะ ทานแบบว่า น้ำซุปร้อนๆ น้ำซุปหวานๆ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ